สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นประโยคพูดคุยภาษาอังกฤษในชีวิตจริงปัจจุบันค่ะ เป็นการคุยการสื่อสารกับเพื่อนกับฝูงนะคะ เป็นคำศัพท์หรือประโยคที่ใช้ภาษาทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เป็นทางการนะ We want to know. We want to know. พวกเราอยากรู้ We want to know. I'm over it. I'm over it. ฉันเบื่อมาแล้ว เซ็งแล้ว ฉันเบื่อมาแล้ว I'm over it.
There's a battle of the remote. There's a battle of the remote.
มีการแย่งรีโมทกัน There's a battle of remote. What is the proper way to pronounce this?
What is the proper way to pronounce this?
จริงๆ แล้วคำนี้ออกเสียงยังไงอะ What is the proper way to pronounce this? Tell her in person. Tell her in person. ไปบอกนางต่อหน้าเลย ไปบอกผู้หญิงคนนั้นต่อหน้าเลย ไปพูดต่อหน้าเลย Tell her in person. You are all talk. You are all talk. เธอก็ดีแต่พูดอะ You are all talk. I've never done before. I've never done before. ฉันไม่เคยทำมาก่อนเลย I've never done before. Eat properly. Eat properly. กินดีๆ Eat properly.
จริงๆ รูปประโยคนี้เคยเรียนมาแล้วนะคะ คือคำว่า sit properly แปลว่า นั่งดีๆ คำว่า properly นี้นะคะ แปลว่าทำให้ถูกต้อง ทำให้ดีๆ นะคะ เอาคำกริยามาเติมข้างหน้าก็ ถ้าเป็น eat ก็จะแปลว่ากินให้มันดีๆหน่อย ถ้านั่งก็จะเป็นแบบว่านั่งให้มันดีๆหน่อย เอาคำกริยาอย่างอื่นมาใส่เช่นคำว่า work ก็คือทำงาน work properly ก็คือทำงานให้มันดีๆหน่อย I'm a little bit nervous.
I'm a little bit nervous. ฉันเป็นกังวลเล็กน้อย ฉันเป็นกังวลนิดหน่อย
I'm a little bit nervous.
I'm all set. I'm all set. ฉันพร้อมแล้ว I'm all set.
I'm really not sure how to wear this. I'm really not sure how to wear this.
ฉันไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยใส่ยังไงอะเห็นคำที่ขีดเส้นใต้ไหมคะคำว่า wear แปลว่าสวมใส่ เป็นคำกริยา โครงสร้างของประโยคอันนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนคำกริยานะคะมาใส่คำอื่นก็ได้ เราก็จะได้ประโยคอีกมากมายนะคะ อย่างเช่น
I'm really not sure how to do this.
ฉันไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าอันนี้มันทำยังไง นี่นะคะ เปลี่ยนคำว่า wear ที่บอกว่าไม่แน่ใจว่ามันใส่ยังไง ก็เปลี่ยนว่าไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันทำยังไงอันนี้ เอาคำว่า eat มาใส่ก็ I'm really not sure how to eat this. ฉันก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันกินยังไง อย่างเช่นแบบฝรั่งมากินเมี่ยงคำเนาะกินไม่เป็น หรือกินทุเรียนกินไม่เป็นนะคะ ก็ใช้เซนเทนส์นี้นะคะ ประโยคนี้เปลี่ยนคำกริยาก็ได้หลายประโยคค่ะ
I can't feel stress right now. I can't feel stress right now. ฉันรู้สึกเครียดแล้วตอนนี้ I can't feel stress right now.
Should I wash my hands first? Should I wash my hands first? ฉันควรล้างมือก่อนไหม Should I ก็คือฉันควร wash my hands first. What's the rush? What's the rush? จะรีบอะไรนักหนา Pressure Pressure กดดัน Pressure.
What's next? I forgot. What's next? I forgot.
อะไรต่อนะ ฉันลืมไปละ
What's next? I forgot. What's next? I forgot.
Don't judge. I'm trying. Don't judge. I'm trying. อย่าจับผิดสิ ฉันพยายามอยู่
Don't judge. I'm trying.
I'm like starting to sweat already. I'm like starting to sweat already.
ฉันแบบเหงื่อเริ่มออกแล้วว่า I'm like ฉันแบบคำว่า like นะคะ อย่างที่เคยบอก ก็จะแปลว่า แบบเหมือนคำติดปากแบบฉันแบบ I like แบบนะ
I'm like starting to sweat already.
You have to like teamwork. You have to like teamwork. คุณต้องแบบทำงานเป็นทีมอะ You have to like teamwork คือคุณต้องแบบทำงานเป็นทีมเหมือนคำติดปากค่ะ No one is working alone. No one is working alone. ไม่มีใครทำงานคนเดียว No one is working alone นะคะ บางคนอาจจะไม่เคยเข้าใจนะคะคำว่า no one คืออะไร ไม่หนึ่ง ไม่หนึ่ง มันไม่ใช่ค่ะ no one no one ในที่นี้หมายถึงว่าไม่มีใครนะคะ one สามารถแทนเป็นคนได้เลยค่ะ no one ก็คือไม่มีใครนะคะ No one is working alone ถ้าเกิดว่าเป็นคำศัพท์ใหม่เราไม่ค่อยเข้าใจทั้งประโยค ก็ให้เริ่มต้นจำจากคำศัพท์ก่อนที่เราไม่เข้าใจนะคะ เสร็จแล้วก็ฟังรอบ2รอบ3เราก็จะจำเป็นประโยคได้ค่ะ แล้วก็เข้าใจด้วยว่าประโยคนั้นแปลว่าอะไร เอาไปใช้ยังไง No one is working alone ไม่มีใครทำงานคนเดียวหรอก Alone แปลว่าคนเดียวนะคะ See, I knew it. See, I knew it. เห็นไหมฉันว่าแล้วเชียว See, I knew it. They are all working with each other. They are all working with each other. พวกเขาทั้งหมดทำงานด้วยกัน Each other ก็คือแบบด้วยกันนะคะ ซึ่งกันและกัน ด้วยกันและกันนะคะ Okay, that's good. Okay, that's good. โอเค นั่นแหละดีเลย That's good. ดี นั่นแหละดี Time to change. Time to change. กาลเวลาเปลี่ยนไป อะไรอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมอะเนาะ Time to change. What is that over there? What is that over there? ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ
What is that over there?
How do we know it's ready? How do we know it's ready? เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเสร็จแล้ว How do we know? How do we know ก็คือแบบเราจะรู้ได้ไง It's ready ว่ามันเสร็จแล้วนะคะ ว่ามันกินได้แล้ว ว่ามันสุกแล้วนะคะ How do we know it's ready? I'm totally panicking.
Right now.
I'm totally panicking.
Right now.
ฉันเสียขวัญไปหมดแล้ว
I'm totally panicking right now.
What should I do now? What should I do now? ฉันควรทำอะไรดี ฉันควรทำยังไง ฉันควรทำยังไงดี What should I do now? What's happening? What's happening? เกิดอะไรขึ้น What's happening?
It's dessert time. It's dessert time.
ได้เวลาขนมหวานแล้ว
It's dessert time. You have to take out the trash. You have to take out the trash. เธอต้องเอาขยะไปทิ้ง
You have to take out the trash. Where do we throw the trash though? Where do we throw the trash though? แล้วเราเอาขยะไปทิ้งที่ไหนอะ Where do we throw the trash though? Where do we throw the trash though? That's the problem. That's the problem. นั่นแหละคือปัญหา That's the problem. คือฉันไม่รู้เหมือนกัน
It's really freaking hot in there. It's really freaking hot in there. ข้างในนั้นน่ะมันร้อนมาก ร้อนจริงๆ It's really freaking hot in there.
I usually use facial foam.
I usually use facial foam.
ปกติฉันใช้โฟมล้างหน้า
I usually แปลว่า ปกติฉันจุดจุดจุด I usually use facial foam. ปกติฉันใช้โฟมล้างหน้า I do that first. I do that first. ฉันทำอันนั้นเป็นอย่างแรก I do that first.
It's not very soapy. It's not very soapy. มันไม่มีฟองเยอะเท่าไหร่นะ
It is not very soapy.
You're not makeup on. You're not makeup on. คุณไม่ได้แต่งหน้าอยู่ คือคุณไม่ได้มีเครื่องสำอางบนหน้านะ You are not makeup on. Please don't do that. Please don't do that. อย่าทำแบบนั้นนะ
Please don't do that.
What I do is, what I do is, what I do is สิ่งที่ฉันทำก็คือจุดจุดจุดฉันทำอะไรไม่รู้แหละ What you wanna do is, what you wanna do is สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ
What you wanna do is.
Then someone told me that, then someone told me that จุดจุดจุดมีคนบอกฉันว่า ว่าอะไรไม่รู้นะคะ เอาว่าเติมข้างหลัง that นะคะ ให้เป็นประโยคนะ Then someone told me that มีคนบอกฉันว่า You hear my sink, you hear my sink เธอได้ยินเสียงซิงค์น้ำของฉันไหม อาจจะเป็นเสียงน้ำหยดนะคะ น้ำรั่วอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือหลังคารั่วนะคะ You hear my roof คุณได้ยินเสียงหลังคาไหม ฝนตกดังมากนะคะ
Everyone that knows me knows that. Everyone that knows me knows that.
ทุกคนที่รู้จักฉัน จะรู้ว่าจุดจุดจุดอะไรไม่รู้แหละ คนที่รู้จักฉันเขาจะรู้ว่า เออ ฉันเป็นคนแบบนี้นะ ฉันกินอันนี้นะ ฉันเป็นคนใจดีนะ นะคะ แล้วแต่ I'll try everything. I'll try everything. ฉันจะลองทุกอย่างเลย คนที่รู้จักฉันจะรู้ว่าฉันอาจจะชอบลองของทุกอย่างเลยของใหม่นะคะ I'll try everything หรือ I'll eat everything.
ฉันจะกินทุกอย่างเลย I'll try everything. ฉันจะลองทุกอย่างเลย I've heard a lot of people talking about this. I've heard a lot of people talking about this.
ฉันได้ยินหลายคนพูดถึงมันเลยอันเนี้ยสิ่งเนี้ย
I've heard a lot of people talking about this.
Another thing that I learned from, another thing that I learned from อีกอย่างที่ฉันได้เรียนรู้จาก My mom ก็คือจากแม่ของฉัน My teacher จากคุณครูของฉัน from school จากโรงเรียนของฉัน from you จากคุณนะอีกอย่างหนึ่งที่ฉันได้เรียนรู้จากจุดๆๆก็เอาชื่อคนหรือสถานที่ที่เราได้เรียนรู้จากอันนั้นมาใส่ข้างหลังประโยคนี้ได้ค่ะ It works. Trust me. It works. Trust me. มันได้ผลจริงๆ เชื่อฉัน It works. Trust me. It works. Trust me.
I do this quite often. I do this quite often. Often. ฉันทำอันเนี้ยค่อนข้างบ่อย อีกแล้วค่ะคำที่ขีดเส้นใต้เป็นคำกริยา เราสามารถเอาคำอื่นมาใส่แทนคำว่า do ได้ ก็จะเปลี่ยนความหมายของประโยคเป็นอย่างเช่น I eat this quite often.
ฉันกินอันเนี้ยค่อนข้างบ่อย
I drink this quite often. ฉันดื่มอันเนี้ยค่อนข้างบ่อย I cook this quite often. ฉันทำอันนี้กินค่อนข้างบ่อย
I do it almost every morning. I do it almost every morning.
ฉันทำมันเกือบทุกเช้าเลยนะคะ ก็เหมือนเดิม เอาคำกริยาคำอื่นมาใส่ก็เป็น I eat it almost every morning. ฉันกินมันเกือบทุกเช้าเลย I drink it almost every morning. ฉันดื่มมันเกือบทุกเช้าเลย อาจจะเป็นกาแฟ เป็นนมนะคะ เป็นชา อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราทำเกือบทุกเช้าเลยนะคะ Then there you have it. Then there you have it. และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้มันมาแล้ว Then there you have it. You can hit me up. You can hit me up. You can hit me up. คุณติดต่อฉันมาได้เลย You can hit me up. โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ ได้ศัพท์ใหม่นะ ได้ประโยคใหม่ๆ เยอะแยะเลยค่ะ ก็ลองเอาไปฝึกพูดนะคะ ฝึกจำนะคะ อย่างที่บอกถ้ามันยาวไป ไม่เคยได้ยินประโยคนี้ก็จำเป็นคำศัพท์ไปนะคะ ฟังรอบเดียวจำไม่ได้หรอกค่ะ ต้องฟังสองรอบสามรอบนั่นแหละค่ะ ถึงจะจำได้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสอนภาษาอังกฤษเข้าใจง่ายนะคะ มีคำศัพท์คำอ่านคำแปลคำอธิบายให้หมดเลยค่ะ หรือไปกดไลค์ กด follow กดติดตามที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @59abc นะคะ Thank you for watching. See you next video. Bye.